ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 นายสุขสันต์ ขำคมเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโง้ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และรายงานผลตามข้อตกลงในการพัฒนางาน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 5 ด้าน ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา จัดทำและปรับปรุงแผนพัฒนาการศึกษาและหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบาย ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดหาสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สนับสนุนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พร้อมนิเทศ ติดตาม ประเมินผล และจัดกิจกรรม PLC อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลไปปรับปรุงและยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดระบบบริหารงานหลักและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมร่วมกับครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้องเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาค จัดระบบรักษาความปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้าน และใช้เทคโนโลยีสื่อสารในการประสานงานระหว่างครูกับผู้ปกครอง ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการจัดทำแผนกลยุทธ์และแผนพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบาย และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรม และการจัดการเรียนรู้เชิงรุกอดคล้องกับทักษะศตวรรษที่ 21 ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และสนับสนุนทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำของผู้เรียน ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยทำบันทึกข้อตกลง MOU กับสถานศึกษาอื่น สถานีตำรวจภูธรอำเภอกุชินารายณ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลกุดค้าว ประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษาจัดหาทุน และมอบทุนการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วางแผนการพัฒนาที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น และแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน เข้าร่วมการอบรม สัมมนา และศึกษาหาความรู้จากหน่วยงานต่างๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้บริหารและบุคลากรอื่นทั้งในและนอกเครือข่าย เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ และพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา รายงานผลตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายที่ 1 การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยรูปแบบ iCare Model วิธีการดำเนินงาน Idealize สร้างความเข้าใจและวางแผนร่วมกัน โค้ชให้การช่วยเหลือและนิเทศติดตาม Apply and Achieve นำไปใช้ ทำให้สำเร็จ ดำเนินการผ่านการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning รีจัด ปรับปรุง และถอดบทเรียน และให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมเชิดชูเกียรติเพื่อยกระดับคุณภาพอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละ 90 มีสมรรถนะและทักษะศตวรรษที่ 21 ครู และบุคลากรร้อยละ 100 สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้อย่างมีคุณภาพ และครูร้อยละ 85 มี Best Practice ด้าน Active Learning เชิงคุณภาพ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะและมีความสุขในการเรียนรู้ ขณะที่ครูและบุคลากรมีความสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกอย่างมีคุณภาพ ประเด็นท้าทายที่ 2 การพัฒนารูปแบบการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้โมเดล 3 ป บวก PDCA โรงเรียนบ้านหนองโง้ง วิธีการดำเนินงาน 1. การป้องกัน จัดทำแผนความปลอดภัย ปรับสภาพแวดล้อม จัดระบบคัดกรอง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน และสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย 2. การปลูกฝัง เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ จิตสำนึก และทักษะการป้องกันภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากร 3. การปราบปราม จัดการแก้ไข และให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณนักเรียนครู บุคลากร และผู้เกี่ยวข้องได้รับการคุ้มครองด้านความปลอดภัยร้อยละ 95 มีความมั่นใจต่อความปลอดภัยของสถานศึกษาร้อยละ 95 และการดำเนินงานเกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานและภาคีเครือข่ายร้อยละ 95 เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีแผนเสริมสร้างและแผนเผชิญเหตุที่เหมาะสมตามบริบท และดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้ดำเนินงานร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ทั้งคณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยมีการวางแผน กำหนดทิศทาง ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และระดมทรัพยากร พร้อมทั้งปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในฐานะคณะทำงาน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ จนสามารถดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสาและมุ่งมั่นปฏิบัติงาน โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดจนมีวินัยเคร่งครัด และไม่เคยถูกดำเนินการทางวินัย